ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้ก็มาดูกันแบบ random นะ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องทักทายติดต่อมาหาผมเองนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ โชคชะตากำลังจะส่งคนน่ารักเข้ามาในชีวิตคุณอันแน่น่าสนใจเช่นเคยนะครับ ใครหนอใครกัน โชคชะตากำลังจะส่งคนน่ารักเข้ามาในชีวิตคุณ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups น่าเอ็นดู สอดคล้องกับหัวข้อเป๊ะใบแรกมาก็ราชินีถ้วยเลยนะครับ เขาหรือคุณกันเนาะเอ๊เดี๋ยวมาดูกันนะ อ่า คนน่ารักกำลังมาแล้ว สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวสามดาบ ถ้าเคยมีปัญหาหัวใจมีสิ่งที่ เคยผิดหวังมาก่อนมันจะคลี่คลายได้ในที่สุดนะครับ แล้วก็ โอ้หกถ้วย Six of Cups มีแนวโน้มจะเป็นคนกันเองชักนำพามาหรือเพื่อนของเพื่อนแนวแนวนี้แหละ คนน่ารักกำลังมา อืม เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์มีแนวโน้มดีนะเนี่ย เออ แล้วก็ โอ้ The Sun The Sun ออกมาใบที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลแทบไม่ต้องอธิบายกันเยอะ มาดีแน่นอน คนนี้น่ารักด้วยดีด้วย จะนำโชคดีมาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands โอ้โห ความก้าวหน้าก็มาเต็มๆ มาเห็นๆเลย นะครับ เปิดกันเห็นๆนะครับนะ โชคดีมาความก้าวหน้ามา อืม แปดดาบ Eight of Swords อืม ไม่ต้องกังวล คุณอาจจะกังวลว่าระยะยาวจะมีผลกระทบอื่นๆไหมไม่ต้องกังวลนะครับ The Sun การันตีได้ คุณไม่ต้องกลัวแปดดาบนะครับ อืม โอ้โห Strength น่ารักจริงด้วย คนน่ารักกำลังเข้ามา คนนี้จะยอมคุณมากอ่ะ เออ ตามใจคุณเป็นเพื่อนที่ดีอย่างน้อยนะครับณจุดเริ่มต้นเป็นมิตรที่ดี ส่วนจะพัฒนาเป็นคนรักไหมเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ The Hierophant โชคชะตาจัดให้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะ แล้วก็อือหือสองไม้เท้า Two of Wands Double ความก้าวหน้าเมื่อกี้มีหนึ่งไม้เท้าตามด้วยสองไม้เท้าชีวิตก้าวหน้าจริงๆดวงดีแล้วนะครับในเบื้องต้นคือช่วงเวลานี้นะครับมาขยายความกันอ่าไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังใดๆมาเสียใจใดๆมาเคยอกหักหรือไม่หรือผิดหวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้สบายใจเลยว่านับจากนี้ไปมันจะดีขึ้นแล้วคลี่คลายได้ถ้าเคยผิดหวังเสียใจมาไม่ว่าเรื่องใดๆคุณจะมีทางไปใหม่ๆมีทางเดินใหม่ๆเข้ามาให้เลือกสรรแบบนี้คุณจะเยียวยาตัวเองสำเร็จหรือแม้แต่เหตุการณ์พาไปทำให้คุณมีความสุขความสบายใจมากขึ้นโดยอัตโนมัติแบบนี้มีโอกาสเจอมิตรใหม่สังคมใหม่บางคนได้งานใหม่หรือแม้แต่บางคนมีคนเข้ามาให้เลือกสรรในชีวิตมีคนมาจีบแบบนี้เป็นไปได้แต่ที่แน่ๆโชคชะตากำลังส่งคนน่ารักเข้ามาในชีวิตคุณอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับคนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างเห็นชัดๆว่ามาจากแวดวงคนรู้จักเพื่อนฝูงจะแนะนำมาญาติสนิทมิตรสหายจะชักนำแนะนำมาแบบนี้บางทีเพื่อนคุณอาจจะเป็นพ่อสื่อแม่สื่อนำพาคนนี้มาเป็นไปได้นะครับคนคนนี้อาจจะสนใจคุณอยู่ห่างๆมองคุณอยู่ห่างๆมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสทำความรู้จักกันสักทีหรือว่าบางทีเป็นการไปงานมงคลไปงานพบปะสังสรรค์ใดๆเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีไม่ได้รู้จักกันโดยตรงแล้วเขาปิ๊งคุณสนใจคุณเขาอยากเข้ามาหาคุณแต่ไม่มีช่องทางในที่สุดเขาจึงตัดสินใจให้เพื่อนๆนี่แหละเป็นพ่อสื่อแม่สื่อเป็นสะพานชักนำพามาให้แบบนี้เป็นไปได้นะครับคนคนนี้มีความน่ารักสูงมากและเขาชื่นชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นคุณดูน่ารักน่าทนุถนอมในสายตาเขามากๆไม่ว่าใบนี้จะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่จะเป็นหญิงหรือเป็นชายก็แล้วแต่ดูได้หมดเพราะนี่คือพลังงานรวมนะครับนะเรียกว่าเอาเข้าจริงถ้าคุณได้รู้จักตัวตนเขาคุณก็จะชอบเขาเช่นกันไม่ใช่แค่เขาชอบคุณคุณก็จะชอบเขาเช่นกัน เมื่อคนคนนี้เข้ามานะชีวิตคุณจากที่เคยหงอยเหงาเคยผิดหวังใดๆมาก็แล้วแต่นะไม่ว่าคุณจะเยียวยาตัวเองได้แล้วหรือยังก็แล้วแต่คนคนนี้จะเข้ามาเป็นสีสันชีวิตคุณเข้ามาเป็นแสงสว่างให้คุณเอาตรงๆ The Sun มาทำนายเรื่องอะไรก็ต้องทำนายดีทำนายว่าประสบความสำเร็จมีความสุขไว้แน่นอนเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลดังกล่าวนะครับท่านที่ดูดวงดูไพ่เป็นประจำย่อมรู้ดีว่า The Sun มานี่โชคดีแน่นอนไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่แค่คนน่ารักจะเข้ามาทำให้คุณอิ่มใจสบายใจเขายังนำพาโชคดีด้านอื่นๆมาให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการใช้ชีวิตหรือแม้แต่นำพาสังคมใหม่ๆมาให้คุณบางทีการรู้จักเพื่อนของเพื่อนแล้วก็รู้จักมี connection ต่อขยายออกไปอีกทำให้คุณได้มีเพื่อนมีคนรู้จักในแวดวงสังคมกว้างออกไปอีกแบบนี้ซึ่งส่งผลดีกับคุณแน่นอนอย่างน้อยๆก็คือเรียกว่าคุณจะเป็นผู้กว้างขวางมากขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นถ้าคุณทำงานที่ต้องออกสื่ออยู่แล้วต้องมีคนรู้จักมากๆอยู่แล้วคุณยิ่งมีคนรู้จักมากขึ้นไปอีกเกิดผลดีโดยตรงแน่นอนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังไว้ว่าจะทำในอนาคตหรือวางแพลนวางแผนใดไว้คุณมีโอกาสได้ทำและคนที่เข้ามานี้คนน่ารักคนนี้มีโอกาสที่จะมา support เป็น backup คอยสนับสนุนคุณได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานสายเดียวกันอยู่แล้วมาสนับสนุนกันโดยตรงหรือเขาจะเป็นแรงใจให้คุณคอยเป็นกำลังใจแบบนี้ก็ได้เช่นกัน คนคนนี้จะดีกับคุณมากเรียกว่าน่ารักตามหัวข้อตามหน้าไพ่เลยสิงโตใบนี้ Strength มานะครับคนน่ารักคนนี้จะยอมคุณมากดีกับคุณทุกอย่างเรียกว่าเขาจะเอาอกเอาใจคุณเลยนะครับในเบื้องต้นนะเราจะยังไม่ทำนายว่าจะได้ครองคู่ถึงขั้นไหนเพราะว่าไพ่การครองคู่ไม่ปรากฏแต่เอาจริงๆถึงจะไม่มีไพ่เนื้อคู่นะแต่ Hierophant เนี่ยใบนี้ตีความได้ถึงขั้นแต่งงานเลยนะครับถ้าคุณกับเขาคบกันได้ยาวๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยระหว่างทางมีความเข้ากันได้ดีใบนี้มาอนาคตมีลุ้นถึงขั้นแต่งงานนะครับแต่ยังไม่ฟันธงให้เพราะดูจะเป็นพลังงานระยะยาวเจ็ดเหรียญบ่งบอกชัดว่าคุณกับเขายังต้องคบหากันไปยาวๆศึกษาดูใจกันไปยาวๆแล้วก็จะแล้วในที่สุดคุณกับเขาจะสรุปได้เองได้ข้อสรุปด้วยกันเองว่าจะคบหากันเป็นแค่เพื่อนหรือจะเป็นคู่รักหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆอย่างที่บอกไปว่า Hierophant ออกมาใบนี้ถ้าคบหากันด้วยดีไม่มีปัญหาใดๆมีลุ้นแต่งงานนะครับในอนาคตอันไกลสักหน่อยนะเพราะฉะนั้นมันยังจะยังไม่สรุปให้นะครับอ่าเป็นเรื่องอีกยาวไกลนะครับคุณกับเขาต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนแล้วค่อยๆเติบโตความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโตไปแบบนี้อ่าโดดเด่นแต่ที่แน่ๆก็คือบางทีคุณอาจจะกังวลว่า คุณกับเขาจะมีปัญหาใดๆในอนาคตหรือไม่บางทีเป็นการคิดไปเองล่วงหน้าใบนี้มาเตือนว่าอย่ากังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดประมาณนี้นะครับให้อยู่กับปัจจุบันคนดีมาคนน่ารักเข้ามาในชีวิตก็ดีแล้วให้มองภาพปัจจุบันเลยว่าเออทำสิ่งที่มีอยู่วันนี้ให้ดีที่สุดอนาคตมันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำปัจจุบันนั่นแหละนะอนาคตเกิดจากสิ่งที่ทำวันนี้นะครับอยากให้อนาคตอยากให้วันถัดไปเป็นยังไงทำวันนี้ให้ดีเดี๋ยวอนาคตดีเองไม่ต้องกังวลนะครับประมาณนี้ The Sun มายืนยันทุกอย่างผมย้ำเลยว่าใบนี้ออกมาคุณอยู่ในช่วงดวงดีมากๆช่วงนี้ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าที่ผ่านมาอะไรอะไรไม่ค่อยได้อย่างใจจากนี้ไปมันจะค่อยๆคลี่คลายและดีขึ้นโดยลำดับคนน่ารักคนนี้นำโชคดีมาให้คุณนะครับลองไปสังเกตดูนะแล้วถ้าจะสังอยากจะสังเกตเพิ่มเติมว่าคนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างหากมีเข้ามาหลายคนคนไหนเด่นสุดให้ไปมองคนที่เกิดราศีสิงห์ นะหรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด่นแล้วก็ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็เด่นนะครับธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเด่นและเป็นเพื่อนของเพื่อนยิ่งเด่นคนที่เข้ามาทางเพื่อนยิ่งเด่นมากประมาณนี้แต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดเอาไว้ดูเป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรสำคัญคือคนคนนี้เข้ามาแล้วคุณจะโชคดีขึ้นเขาเข้ามาแล้วชีวิตคุณจะสดใสมากขึ้นเน้นย้ำเลยอีกครั้งว่าคนที่มาจากแวดวงคนสนิทแวดวงของเพื่อนของเพื่อนแบบนี้คนรู้จักแนะนำมาโดดเด่นมากๆประมาณนี้คนน่ารักกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเปิดรับความสุขความเจริญไว้นะครับนะอะไรที่เคยหม่นหมองเศร้าๆหงอยๆละทิ้งโละทิ้งไปให้หมดชีวิตคุณกำลังจะดีแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่หรือแม้แต่มีคำแนะนำคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบครับ สองถ้วย Two of Cups ไม่ได้ล้อเล่นนี่ผมเปิดเห็นเห็นกันเลยนะครับ ถูกไหมนะเราเปิดกันเห็นเห็นเลย เพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำว่าวันนี้ไม่มีไพ่เนื้อคู่ แต่สองถ้วยออกมาทำเป็นเล่นไป คนนี้จะเป็นคู่คุณได้ด้วยนะนะคนเราสามารถมีเนื้อคู่ได้หลายคนต่างกรรมต่างวาระสุดท้ายแล้วแต่ละว่าเราจะเลือกคนไหน เออนะทำเป็นเล่นไปแหมขนลุกเลย เมื่อกี้เพิ่งทำนายไปว่าไม่มีไพ่เนื้อคู่สองถ้วยออกมาเลย เพราะฉะนั้นรับไว้นะครับวันนี้คนคนนี้คนน่ารักคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณไม่ธรรมดาแล้ว มีโอกาสที่จะเป็นมิตรที่ดีและพัฒนาถึงขั้นเป็นคู่กันได้ แถมมีไฮโรแฟนที่กล่าวไปแล้ว มีดวงถึงขั้นแต่งงาน ถ้าการคบหากันราบรื่นเรียบร้อยดี มีดวงถึงขั้นแต่งงานนะครับ โอเคเชียร์ล่วงหน้าเลยแล้วกัน ดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ